เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ของเจ้า Wisp นั่นเองนะครับ เป็น carry หนึ่งตัวที่ไม่ค่อยเห็นคนนิยมหยิบมาเล่นกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็ rune ไอเทมพลังแฝงนั่นเองนะครับ ไอเทมเนี่ยผมก็จะออกเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนสามารถเอาไปจัดตามได้เลยนะครับ พลังแฝงก็เป็น Holy Summoner นะครับ ใช้แบบนี้เลยนะทุกคน แล้ว rune ที่ผมใช้เนี่ยสีแดงนะครับจะมี Rage แค่ 2 เม็ดที่เหลือก็จะเป็น Rampage หมดเลยนะครับ สีม่วงเนี่ยผมก็จะมีดูดเลือด 3 เม็ดแล้วก็ที่เหลือจะเป็นสปิริตนะครับ สีเขียวก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ก็เป็น Dragon Claw เหมือนเดิมเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิว skin ในเกมเลยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้นทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า 50,000 คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ LINE และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มมาเวลแรกเดี๋ยวผมก็จะอัพ1นะทุกคน carry ที่เราชนเลนในเกมนี้เป็นเทลนะครับ ต้นเกมเขาอาจจะได้ระยะมากกว่าเรานะ แล้วก็ยิงแรงกว่าด้วยนะครับ โหป่าเป็นอ้อยเนี่ยทุกคน เล่นยากอยู่เนี่ย แลก หมายถึง เพื่อนจะแลกอะไร <laughs> โอ้โหบนโดนแล้วครับ จังหวะนี้ 3-1 นะทุกคน ฟอร์เรนก็ฟอร์เรนเนี่ยโดนงี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ไล่ไปหน่อยซีเนียลไล่ไปหน่อยเพื่อนอย่าให้เขามา เออ นั่นแหละถูกต้องไล่กันนะครับ เราก็ จะได้นกมาแบบ easy นะครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะสไลด์หน้าออกมานะครับ เพื่อเป็นการทิ้งระเบิดนะทุกคน นี่ครับลิกเตอร์มาแล้วลิกเตอร์มาแล้ว เฮ้ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้เทลนะ อ้าว เรียบร้อยครับ ลิกเตอร์ แหลมจัดเลยนะเมื่อกี้ ได้ไหม เฮ้ยไหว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 สวย โหแต่เราเสียป่าไปนะครับ โอ้อ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้วไง เฮ้ยเอาผมสุดเอาผมสุดแต่ว่า อุ้ยโอ้โหผมโดนนะ โอเค ได้อ้อยมานะครับ ผมเสียฟิกไปแล้วเมื่อกี้ ต้นเกม damage อ้อยเขาค่อนข้างแรงนะทุกคน ทำไรเทลเทลใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้เจอ มีการสไลด์ออกนิดนึงนะครับเอาลิกเตอร์มาครับช็อตนี้ต้องอยู่ติดป้อมนะ
ช่วยดู วิส
โอ้โห อ้อยก็อยู่ล่างด้วยนะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะทุกคนเราก็ ulti เคลียร์ creep เลยนะครับ ลิกเตอร์อยู่พุ่มล่างนะเพื่อนดูให้หน่อยโอเคครับเพื่อนเป็นงานอยู่นะ โอ้แต่ว่าเพื่อนโดนเทลยิงฟรีนะครับช็อตนี้ เฮ้ยแล้วทำไมเทลเขาห้าวจังอะ ulti วืดไป2รอบแล้วนะครับเทลคนนี้ เขาน่าจะหิวเรามากนะครับ
Skill ultimate ยังไม่พร้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ว่าลิกเตอร์อยู่ข้างในแน่เลยนี่ไงเขางัด2ครับแต่เราได้ยิงฟรีแล้วช็อตนี้เขาโดนป้อมตีไง โอเคครับตายมาสวยครับนาคอสเข้าสวยมาก ต่อดีเพื่อนรออะไร นั่นแหละครับสวยงามครับช็อตนี้ ป่าเรามา timing ที่ค่อนข้างเป๊ะนะครับ และช็อตนี้ได้ป้อมแน่นอนครับ 100%
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคครับถือว่าเป็น fight ที่สวยงามมากนะทุกคน
ยังไม่พร้อม
เอ้ยลิกเตอร์ เดี๋ยวเคลียร์ wave นี้เสร็จเนี่ยผมก็จะสลับไปเลนบนเลยนะครับ ขอเคลียร์ก่อนนะทุกคน เหมือนว่าเทลเขาจะหิวนะ
กำลังไปช่วย Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วทำไมลิกเตอร์เขา หิวผมนะเนี่ยทุกคน
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้อ้อยมานะครับ ต้องออกก่อนนะ โอ้แล้วจับอย่างนั้นคือผมไปไม่ทันแน่นอนครับ ล่าง4ตัวนะ ข้างบนก็ฟรีครับผมได้ป้อมถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ แต่ว่าซีเนียร์เรากระโดดเปิดไปแล้วครับช็อตนี้ โอเค ผมสไลด์ยิงสไลด์ยิงสไลด์ยิงครับ โอ้โอ้โอ้ มีจับไหมเพื่อน โอ้เพื่อนมีจับครับผมช็อตนี้สวนครับ สวนครับผมช็อตนี้สวนเรียบร้อยครับ timing ค่อนข้างเป๊ะเลยนะทุกคน
ยังไม่พร้อม
ผมจะขึ้นดูดเลือดชิ้นเล็กมาก่อนนะครับ แล้วนาคอสเราเข้าไปเล่นแล้วนะครับ ข้างล่าง3ตัวนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ข้างบนน่าจะไกลกันไม่ทันนะครับ โอเคบนแตกงี้ผมไม่สลับนะทุกคนอยู่ล่างยาวๆผม
รอก่อน skill ยังไม่พร้อม
โอ้ตรงกลางนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะมาล่างหรือเปล่านะ โอเคครับผมจะรีบเอามังกรเลยนะทุกคน น่าจะได้นะครับเลือด 8,000 โอเคครับได้ ได้นะครับได้ โอเคครับถือว่าคุ้มอยู่นะตอนนี้
Skill ultimate
เดี๋ยวผมว่าจะเคลียร์ล่างก่อนนะครับไปกลางแล้ว
แล้ว
โอเคครับ ออกครับออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแพนด้าโหลิกเตอร์อีก เข้าผมสุดแน่ แน่แต่ว่าลิกเตอร์ไม่เข้านะครับโอ้แล้วอ้อยมาแล้วอ้อยมา น่าจะหิวผมมากนะครับทรงนี้ ข้างล่างน่าจะ 3-4 ตัวเลยนะครับช็อตนี้ เอาแล้วไงลิกเตอร์ เอางัดต่อนะตายนะตายนะเพื่อนป้อมยิงตายนะ เอาป่าเรามาโอ้โหสวยจัดครับช็อตนี้เอาลิกเตอร์รอด เอาเทลแทนแล้วกันนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่ารอดได้ไงนะลิกเตอร์ ขามาเรามาได้นะครับแต่ขากลับไม่รู้ว่าโดนดักหรือเปล่านะครับนี่ไงแพนด้า เอาจับไหมเพื่อนจับไหมจับไหมยังนะครับ เทล ulti วืดรอบที่3แล้วนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โหเพื่อนเราโดนนะทุกคนต้องมานะครับช็อตนี้ เหมือนว่าจะไม่มีไฟแล้วนะครับเราก็จะกลับไปเคลียร์ที่เลนเดิมเลยนะ โหบนเยอะมากนะครับ เราต้องรีบทำร่างให้สูงนะทุกคน
Skill ultimate
อาเลเตอร์เราจับอ้อยนะครับแต่ว่าไม่มีคนไปปิด damage นะ
เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
โอเคครับเราดันล่างยาวเลย ยังไงยังไงอ้อยกล้าเข้าไหม ต้องออกแล้วครับช็อตนี้ต้องออกแล้วออกเถอะเพื่อน ออกเถอะเพื่อน เอายังไงอ้อยยังไง
Skill ultimate
ไปปิดที่เลนกลางนะครับ เข้าไหม ขอเสียงหน่อยเอามาดิ อ้อย ulti แล้วนะครับ อาเลเตอร์มีจับด้วยนะเล่นกลางได้นะครับ เขาเสีย skill ไปเยอะอยู่ โอเคครับผมได้ธนูดูดเลือดแล้วนะ มาครับจับเลยจับเลยเพื่อนนั่นแหละ เทลต่อ สวย เราตีกลางนะครับ อ้อยน่าจะมาจากทางซ้ายนะ ไหวครับผมช็อตนี้ไหวแน่นอน ตียาวไปครับยาวไป อ้อยมาครับยังไงยังไงยังไงแหม มีการโหนวืดนะครับ ขอบัฟฟ้านะเพื่อน โอเค เพื่อนเป็นงานอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยนาคอสตีดาร์กนะทุกคน โอเคครับ ปล่อยบนเลยนะครับ ยังไงเอ่ยช็อตนี้ ขอแค่เพื่อนเล่นนะ เราก็พร้อมตามเสมอนะครับ แต่ว่าเหมือนแพนด้าจะขึ้นไปเคลียร์บนลาลิกเตอร์หลุดเดี่ยวโรนัลโด หนึ่งตัวครับผม เล่นต่อได้เล่นต่อได้เพื่อนเล่นต่อได้ อ้าวแล้วเลี้ยวอีกแล้วเหรอ ยังไม่ทันลำนะครับ แค่โผล่หน้ามาคุณก็โดนจับแล้วนะ มาครับมาครับ ยังไงครับอ้อยยังไงยังไงครับ ไม่รู้ว่าผมเข้าไปยิงแล้วช็อตนี้เทลเรียบร้อยครับ เอาคนก่อนก็ได้บอกเลยว่าไหวลิกเตอร์มาเลยเพื่อน เรียบร้อยครับผมโอ้โห คีปครับรอคีปกลางที่จะจบป้อมนะ กลางเท่านั้นครับกลางเท่านั้นครับ เกมไวนะ จบได้จบเลยนะครับผม อ้าวแล้วรอเลี้ยวมาครับโอ้โหโดนจับอีกแล้วนะทุกคน แม่ ฝั่งนี้ทีมผมมีตำรวจนะครับก็จบเกมเลยครับผม ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวสกินใหม่ของ Wisp นะคลิปนี้ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ